ทันบ่น้อ ทันบ่น้อ ปี๊ด ปี๊ด ไป ไป ทันบ่น้อ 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 ไปกินเลือดแปลง บิดเต็มที่เลยเด้นี่ บิดเต็มที่เลยเด้นี่ บิดคักบิดแน่เลยเด้นี่ จำอันคันบิดเลย <laughs> ร้านนี้อร่อยมาก ใครสนใจมั่ง ผู้ใดสนใจ ผู้ใดสนใจ พิกัดบ่ ต้องการพิกัดใช่ไหม โอ้ย อร่อยมาก คักบ่ เอ้ย บิดคักบิดแน่เด้ <laughs> เอ้ย บ่ทันจ้อย <laughs> อีตาบขึ้นบ่ อีตาบ เฮ้ย อีตาบ สาด มึงขึ้นคักบ่มึง มึงได้สิ้นไป มึงได้สิ้นไป ฮะ มึงได้สิ้นไป ธาตุแท้มึงออกบ่อีตาบ ฮะ ธาตุแท้มึงออกบ่ เอ้ย บักหอยแบงเอ้ย บักหน้าตัวเมีย บักเสี้ย <laughs> พวกเจ้าเห็นบ่ พวกเจ้าเห็นอีอันนั้น หาแมวเอ๋อบ่ อีปัญญาอ่อนนั่นบ่ทุกคน มันเต้นโยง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  โอ้ย จะแม่นมันนั่นสมซื่ออันหลานหมากกะทันคักเนาะ <laughs> อีหาแมวเอ๋อมันเต้นว่าซั่นตั๊ว เต้นโยงโยงอยู่ทุกคน อยู่ข้างหลังนั่นเด้ พวกเจ้าเห็นบ่ พวกเจ้าเห็นบ่ เต้นอยู่ว่าซั่น <laughs> อีตาบเว้าหลบปิ้นหลบไปอยู่อีตาบ เดี๋ยวก็ว่าได้ส่วนต่าง เดี๋ยวก็ว่าบ่ได้ส่วนต่าง เดี๋ยวก็ว่าเอามาหน่อย เดี๋ยวก็ว่าเอามาหลาย มึงเว้าสับสนไปมาอยู่เนาะ อีตาบ อีตอแหล เบิดอันนั้น มีอันบักโกโดอยู่หว่างขา กูก็สิว่าแม่นมีแต่มึงนี่ล่ะ อีตาบ ที่เป็นที่ว่ามีบักโกโดอยู่หว่างขาที่สะทุนที่สุดนี่ บักควายมึง โพดโพด มานั่งหลับตาปิดๆ เฮ็ดปากเว่อๆ พุ้น โอ้ย บักซวยมึงเอ้ย <laughs> บักควายมึงเอ้ย โอ้ ช็อกอันหม่องอันนั้นแหม ช็อกอันนั้นฟีลที่ว่า อีอันหาอันปัญญาอ่อนมันเต้นแหมทุกคน <laughs> มันก็เต้นคักแท้ ยายมันก็ขึ้นเต้นท่าบิดมอเตอร์ไซค์ <laughs> ส่วนอีหาแมวเอ๋อเด้ อีหาแมวเอ๋อ อีปัญญาอ่อนผัดเด้งใส่อากาศทุกคน <laughs> โอ้ย อีตาบ อีตาบ อีตาบออกมาขี้แกงตามเคยทุกคน <laughs> ขี้แกงตามเคย <laughs> แต่ละมื้อแต่ละวันแต่ละอันนี้ มีอย่างเดียวตอนนี้ สวบก็ได้ตัดอันนั้น รูปจานครึ่งหนึ่ง ตัดต่อ เฮ้ย เมนูไข่ เมนูมาม่าเข้ารัวๆ เนาะมึงเนาะ อีตาบเนาะ ปลาก็ได้กินหลายคาบเด้ปลา สติแตกคักเด้มึง สติหลุดคักเนาะ อีอันตาบ ฮะ สติหลุดคักเนาะมึงเนาะ ขึ้นกูขึ้นมึงเลยบ่ นี่ล่ะสันดานอันธาตุแท้มันน่ะทุกคน พวกเจ้าเห็นไป พวกเจ้าเห็นไป นี่ล่ะสันดานธาตุแท้อีตาบน่ะทุกคน บักเตี้ย สูงกว่าเครื่องซักผ้าหน่อยนึง บักฝ้ายนี่ นี่ล่ะธาตุแท้มัน ต้องกูต้องมึง นะ ความสะทุนมันน่ะ <laughs> เฮ้ย เหมือนเดิมเนาะมึงเนาะ บ่เปลี่ยนแปลงเนาะ ย้ายหม่องอยู่หม่องเซาก็บ่เปลี่ยนแปลงพฤติกรรมมึงเนาะ อีตาบ ยุ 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 อีอันนั้น หมากุย ขึ้นฮึบๆ อีเห็นเห็บหมานั่น <laughs> เต้นโยงโยง แลกกับอันกาแฟเซเว่นเด้ทุกคน คันบ่เต้นโยงโยงก็ กูบอกแล้วตั๊ว มานั่งขี้แกง มานั่งตอแหล มานั่งสะตอคนละอันคลิป อย่าขี้แกงกันคลิปเดียวกัน อย่าสอยนำกัน มันเว้าขัดกัน สอยคนละคลิปเลย มันจั่งได้คลิป พวกซั่ว อีห่านี่ก็โง่ โง่เด้อ อีเห็บหมาอันกุยนี่ก็โง่โง่เนาะ โง่กว่าอีภาคนี่บ่มีอีกแล้ว เขาล่อใส่จน เอ้ย ล่อใส่พอได้อันนั้นนั่น สแต็กกาแฟอันเซเว่นมื้อละอันห่อเนาะ มื้อละแก้วเนาะ <laughs> ได้สแต็กส่ำนั้น แม่นเฮ็ดงานอีหยังมาก็ได้สแต็กส่ำนั้นสูงสุดแล้ว นะ สูนแฮง สูนฮึบๆ พุ้นตั๊ว อีตาบ บ่สูนจั่งใด บ่สูนจั่งใด วิวก็ดิ่ง มึงบ่ต้องท้าทายดอก การที่เจ้าหน้าที่เพิ่นสิลงหรือบ่ลงน่ะ เขาบ่ได้ว่าถือว่ารบกวน คือหน้าที่เพิ่นกินภาษีของอันประชาชน เพิ่นก็มีหน้าที่ ประชาชนร้องเรียนไป พลเมืองดีร้องเรียนไป มันเป็นหน้าที่ของเพิ่น บ่ต้องห่วง บ่ต้องท้า บ่ต้องทาย พวกกูรับคำท้า มึงเด้ รับคำท้าพวกกูบ่ นะ รับคำท้าพวกกูบ่ พวกกูน่ะบ่ต้องห่วง ท้าหยังมา บ่ต้องอันนี้ พวกกูรับคำท้าเสมอ เข้าใจบ่ เข้าใจบ่ ฮะ ส่วนเรื่องเจ้าหน้าที่เหรอ แน่นอนจ้า แน่นอน จะทำหน้าที่พลเมืองดีให้ดีที่สุด เพื่อปกป้องบ้านเมืองตัวเอง ไม่ให้มันเสื่อมเสีย บ่ให้อันผู้ใดมาแหกคอกคือมึง อีตาบ บักบ่มีปัญญา คนที่ไม่มีปัญญาน่ะคือมึง บักสาด มึงมีปัญญาอะไรมั่งในหัวสมองขี้เลื่อยมึงน่ะ มีแต่สิต้มสิตั๋วคน มีแต่สิอันนั้น สร้างอันคำโกหก คำโกหกตอแหล โกหกเป็นสันดานล่ะทุกคนนะ มื้อหนึ่งมื้อหนึ่งโกหกจนหลงส้น ลางเทื่อเหยียบฮอดอันส้นเจ้าของ ว้าย อีผากมึงเอ้ย สิ้นนั่นมึงมีไป สิ้นนั่นมึงมีไป มึงอะหีบใส่สิ้นนั่น มึงซับใส่จังมึงน่ะบ่ต้องใส่ดอก มึงเอาขอมหัวโลด บักผากกีมึงนะ มึงไม่ต้องห่วงหรอก หน้าที่พลเมืองดีพวกกูเป็นอยู่แล้ว มึงทำอะไรมั่งอะ มึงอะ ฮะ มึงทำอะไรมั่ง การที่ว่ามึงไปหั่นไปนี่ อยู่หั่นมึงอยู่นี่บ่ มึงบ่ได้แจ้งนี่ เดี๋ยวพวกกูจัดให้ ร้องเรียนช่วย ไม่เป็นไร พลเมืองดี หน้าที่พลเมืองดีพวกกูชอบ เข้าใจไหม พวกกูชอบ <laughs> มึงไม่ต้องห่วงหรอก มึงไม่ต้องห่วงหรอก มึงเตรียมคำตอบไว้ดีๆ มึงเตรียมมันนี่ มันนี่ มันนี่ไว้ให้ดีๆ มึงก็เคยโดนมาแล้วนี่ เสียเท่าไหร่ล่ะ โดนเท่าไหร่ล่ะ บอกกันที่พักอาศัยบ่แจ้งเพิ่น ฮะ ย้ายบ่แจ้งเพิ่น ฮะ ฮะ อะโกย <laughs> บ่ต้องท้า บ่ต้องทายดอก มึงเตรียมเก็บเสื้อผ้าใส่กระเป๋าไว้โลด หาหม่องใหม่ไว้อัน ไอ้สำรองเนี่ยล่ะ นะ เข้าใจนะ ไม่ต้องห่วง ไม่ต้องท้า ถ้ามาจัดให้จ้า ไม่รบกวนเลย เจ้าหน้าที่น่ะ เขาไม่เคยบอกเลยนะ ท่านอัน บ่ต้องเด้อ บ่ต้องมารบกวนเด้อ เพิ่นก็บ่ได้ว่าจั่งซี้เด้ล่ะ อ๋อ เอา ขอบคุณสำหรับข้อมูล เพิ่นก็ว่าจั่งซี้โลดตั๊ว และการที่ว่าเพิ่นไปน่ะ เพิ่นก็เว้าดีนั่นตั๊ว ไผสิไปเว้ากระโชกโฮกฮาก ไผสิไปด่ามึงกะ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  เขาคือ เขามีการศึกษา เข้าใจบ่ ฮะ เข้าใจบ่ บักภาคเยียนหยางมึง บักภาคกินปอดกินตับมึง นะ เขามีการศึกษาจ้า การที่เขาพูดเขาจา เขามีการศึกษา เขาสิไปกระโชกโฮกฮากเว้าด่าคนบ่ บ่คือมึง บ่คือมึง กับอีขี้ข้านั่น เข้าใจยัง อันนี้ล่ะเขาเอิ้นไร้การศึกษานะ นะ เตรียมตอบคำถามดีๆ ล่ะ ว้าย ไอ้เกย ทีมงานขนหัวลุก ลุก ลุก ไป ไปต่อ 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 ไม่เจอเลย ไม่ทันเลย โอเค ไปแล้ว ลุยต่อ <laughs> สายทีมขนหัวลุก อ้าว ไปเลยเรา สถานีต่อไป ที่ไหนดีเนาะ <laughs> ไอ้ รถเขาแรง รถเขาแรง <laughs> บ่ต้องห่วง รถแรง บ่ ฟังแต่เสียงเบิ้ลโลด บ่ทันให้ฮู้ไป มันต้องทันสักมื้อละวะ อะโกย <laughs> แม่นบ่ทุกคน มันต้องทันจักมื้อ เชื่อโลด เอ้ย เอ้ย โอ้ย เปลี่ยนร้านก่อน